วัดศรีสุนทรตั้งอยู่ในตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นวัดที่โดดเด่นและสวยงาม ด้วยรูปปั้นของพระพุทธรูปนอนขนาดใหญ่กว่า สิบห้า ฟุต และยังมีพระพุทธรูปอื่นๆที่สวยงดงาม วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อกว่าร้อยปีมาแล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า และเป็นที่รู้จักกันในชื่อของวัดบ้านพร แต่ต่อมาทางวัดก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดศรีสุนทร เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่สองวีรสตรีที่ปกป้องเมืองถลาง หรือจังหวัดภูเก็ตเมื่อครั้งในอดีต ซึ่งภายในวัดก็จะมีพระอุโบสถกว้าง หก เมตร ยาว สิบสอง เมตร ตั้งอยู่ด้วย ซึ่งการสร้างนั้นก็จะเป็นแบบโบราณ มีฝาผนังเต็มเพียงด้านหลังด้านเดียว ส่วนอีกสามด้านก็จะมีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และหาชมได้ยากมากๆเลย นอกจากนี้ก็ยังมีศาลาการเปรียญด้วย ส่วนบรรยากาศภายในวัดศรีสุนทรก็ร่มรื่นและเงียบสงบเป็นอย่างมากครับ ต่อมาเป็นวัดที่มีตำนานเล่าขานเมื่อนานมาแล้ว นั่นคือวัดพระนางสร้าง ตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง ตามตำนานพระนางเลือดขาวมเหสีของกษัตริย์เมืองใดไม่แน่ชัด ถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับมหาดเล็ก จึงถูกสั่งประหารชีวิตก่อนถึงวันประหารชีวิต พระนางได้ขอผ่อนผันไปนมัสการพระบรมธาตุที่ศรีลังกาก่อน เมื่อกลับมาได้แวะที่เกาะถลางและได้สร้างวัดขึ้น ปลูกต้นประดู่และต้นตะเคียน พร้อมทั้งนำของมีค่าทางพุทธศาสนา ฝังไว้ในเจดีย์ด้วยแล้วเดินทางกลับ ต่อมาจึงได้เรียกชื่อวัดนี้ว่า วัดพระนางสร้าง ชาวบ้าน เรียกสั้นๆว่าวัดนางสร้าง ต่อมาได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ ศิลปะของไทยและจีน ปูชนียวัตถุที่สำคัญ ได้แก่พระประธานปางสมาธิจำนวนสามองค์ เรียกว่าพระในพุง หรือพระสามกษัตริย์ ภายในองค์พระทั้งสาม มีพระสมัยศรีวิชัย สร้างด้วยโลหะผสมอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ที่ทำเช่นนี้ เพื่อซ่อนไว้วัดเพิ่งทราบเรื่องนี้ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ด้านหลังพระประธาน มีพระพุทธไสยาสน์ยาว สามจุดห้าศูนย์ เมตร เล่ากันว่า มีพระพุทธรูปทองคำอยู่ภายในองค์พระ แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ วัดต่อไปเป็นวัดม่วงหรือวัดม่วงโกมารพัฒน์หรือชาวบ้านที่นี่จะเรียกกันติดปากว่าวัดม่วง ซึ่งชาวเมืองถลางได้ช่วยกันปั้นหุ่นประติมากรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรมูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวิหารศาลาจตุรมุขเจดีย์เป็นอนุสรณ์และประดิษฐานรูปปั้นท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรวัดม่วงโกมารพัฒน์ยังมีพระพุทธรูปปูนปั้นครึ่งท่อนเศียรชำรุดชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของพระภิกษุสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งมามรณภาพที่วัดแห่งนี้ยังคงสถิตคอยดูแลปกป้องวัดและมีวิญญาณของหลวงปู่ทองสถิตอยู่ที่พระพุทธรูปครึ่งองค์ใกล้พระพุทธรูปเคยมีต้นทึงและต้นทางซึ่งลายแทงวัดม่วงโกมารพัฒน์มีความว่าระหว่างต้นทึงต้นทางเป็นที่ฝังสมบัติก่อนสงครามศึกถลางพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เจ้าเมืองถลางได้ใช้ลานวัดม่วงโกมารพัฒน์เป็นสถานที่ฝึกซ้อมทหารมีพระพุทธมณีศรีถลางปางคันธราชหรือปางประธานฝนประทับอยู่นอกวิหารใต้ต้นโพโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานเทวบุตรหล่อพระพุทธมณีศรีถลางและรูปจำลองท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรท่านนั่งที่วัดม่วงโกมารพัฒน์ เดินทางมากันต่อที่วัดแขนนวัดแขนนตั้งวัดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่เดิมเป็นวัดร้าง เชื่อว่าอดีตพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เคยจำพรรษามาก่อนและดวงวิญญาณของท่านยังคงสถิตอยู่ที่วัดนี้จนถึงปัจจุบันเพราะทุกกิจกรรมที่สำคัญในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งการทำบุญต้องมีการสักการะบูชาดวงวิญญาณพระสงฆ์ที่เรียกนามว่าพ่อท่านชัยคีรีทางทิศตะวันตกของวัดมีซากเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่เรียงกันสามองค์สันนิษฐานว่าเป็นที่เก็บกระดูกของบุคคลสำคัญ ชาวบ้านเรียกเจดีย์พ่อท่านชัยคีรี จากคำบอกเล่าเจดีย์องค์ที่หนึ่ง บรรจุกระดูกแม่ชีเจดีย์องค์ที่สองบรรจุกระดูกพ่อท่านชัยคีรีและเจดีย์องค์ที่สามบรรจุกระดูกทหารของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร มากันต่อที่วัดพระทองตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด มีพระพุทธรูปโบราณมีลักษณะครึ่งองค์โผล่จากพื้นและมีอีกเรื่องเล่าว่าเมื่อคราวพระเจ้าประดุงมาตีเมืองถลางก็พยายามขุดพระไปด้วยแต่ไม่สามารถนำขึ้นได้เช่นกัน จึงสร้างพระครึ่งองค์ครอบไว้เรียกว่าพระผุด จนเมื่อพระธุดงค์มาปักกลดบริเวณนี้ แล้วสร้างวัดโดยอัญเชิญพระผุดเป็นพระประธานในโบสถ์กล่าวกันว่าพระผุดเป็นพระทองคำจึงพอกปูนทับลงไปอีกครั้งที่เห็นในปัจจุบันนามของวัดชาวบ้านเรียกแตกต่างกันไปว่าวัดนาในบ้างวัดพระผุดบ้างตามลักษณะพระพุทธรูป วัดมงคลวราราม เป็นวัดเดียวที่ตั้งอยู่ในตำบลสาคู ชาวบ้านเรียกว่าวัดในยางตามชื่อหมู่บ้าน สันนิษฐานว่าชาวบ้านร่วมใจกันสร้างขึ้น โดยมีหลวงพ่อหนังเสือเป็นประธาน และได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก บริเวณที่ตั้งวัดเดิมเป็นป่าไม้นานาพันธุ์และมีสัตว์ป่านานาชนิด ปัจจุบันภายในวัดมีองค์พ่อท่านหนังเสือประดิษฐาน ให้ได้เคารพบูชา ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลวัดมงคลวรารามสร้างขึ้น เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อย เดิมเรียกวัดในยางภายในวัดจะมีจุดสำคัญต่างๆให้พุทธศาสนิกชนเข้าสักการะ อาทิพ่อท่านหนังเสือ พระมหาอุเทสิกเจดีย์ศรีมงคล หลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตร หลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธมงคลชนะชัย พระพุทธมงคลวรยาน หลวงพ่อใหญ่สามัคคี ศาลาพระครูวิเชียรปัญญาคุณ และศาลาย่ามุกย่าจันทร์ นอกจากนี้ยังมีอุทยานการศึกษาหอค้องกำแพงบุญ ลานปฏิบัติธรรม โบสถ์ และต้นโพหนึ่งร้อยปีที่สมเด็จพระศรีนครินทร์ทราบรมราชชนนีทรงปลูก